สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในบทที่ 9 เรื่องของรักพ่อรักแม่กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในช่วงของเสริมสร้างองค์ความรู้ วันนี้ครูพิมพ์จะมาสอนในหัวข้อของเรื่องพระราชกรณียกิจและโครงการต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูหน้านี้กันก่อนค่ะ ซึ่งเมื่อวานนะคะที่เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเรื่องกันไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูพิมพ์จะมาสรุปให้ฟังว่า ในเนื้อเรื่องที่เราเรียนกันไปเมื่อวานมีโครงการอะไรกันบ้างที่เขาได้พูดถึงในเนื้อเรื่องกันนะคะ เรามาดูโครงการสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกันก่อนค่ะ ในหนังสือที่เราเพิ่งเรียนกันไปในเนื้อเรื่องเมื่อวานนะคะ จะมีอยู่ 3 โครงการก็คือโครงการที่ 1 ก็คือ การดูแลป่าไม้นะคะ การดูแลป่าไม้ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราเนี่ยทรงเล็งเห็นว่าป่าไม้นะมีความสำคัญต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าเรามีป่าเราก็จะมีต้นน้ำมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะว่าป่านั้นเหมือนการให้ชีวิตกับประชาชน หรือว่าให้ชีวิต กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูโครงการที่ 2 ก็คือ สอนงานฝีมือหรือว่าการก่อตั้งศูนย์ศิลปาชีพขึ้นนั่นเองค่ะ การก่อตั้งศูนย์ศิลปาชีพก็เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชนในหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดนั่นเองค่ะ ต่อไปการดูแลรักษาช้าง การดูแลรักษาช้าง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นี่ก็ทรงเล็งเห็นว่า ช้างเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยหรือว่าของชาติไทยของเรามานาน ทุกครั้งที่ท่านได้ไปในสถานที่ต่างๆ แล้วเห็นช้างที่ไม่สบายท่านก็จะส่งสัตวแพทย์หรือว่าส่งหมอช้างเนี่ยไปรักษาช้าง พวกนี้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และก็ทรงอนุรักษ์ช้างให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาติไทยของเราไปตลอดตลอดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูโครงการพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันบ้างค่ะ ว่ามีโครงการอะไรกันบ้างที่เราเพิ่งเรียนกันไปในเมื่อวานนะคะ โครงการที่ 1 ก็คือโครงการหลวง โครงการหลวงก็คือเพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับการปลูกฝิ่นของชาวเขานั่นเอง โดยการที่มอบการปลูกพืชเมืองหนาวให้กับชาวเขานั่นเองค่ะ ต่อไปฝนหลวง ฝนหลวงก็คือโครงการหนึ่งที่แก้ปัญหาเกี่ยวกับความแห้งแล้งในทางภาคอีสานนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า เพราะอะไรท่านถึงก่อตั้งขึ้นมาและมีวิธีการยังไงนะคะ ต่อไปก็คือแจกของพระราชทาน ด้วยความที่อาชีพทหาร อาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่ต้องปกป้องและก็พิทักษ์ความ สงบสุขให้กับประชาชนในที่ห่างไกลใช่ไหมคะ เวลาที่ท่านเนี่ยเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชน ท่านก็จะทรงนำสิ่งของพวกนี้ไปพระราชทานแก่ตำรวจแล้วก็ทหารด้วยเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่การปฏิบัติหน้าที่ของ อาชีพนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็ทรงสร้างเขื่อนและก็สร้างถนนนั่นเองค่ะ สร้างเขื่อนสร้างถนนก็เพราะว่าเพื่อให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการใช้น้ำการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามจำเป็น แล้วก็การเดินทางเพื่อให้มีการเดินทางที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปทรงคิดค้นก๊าซพลังงานจากพืช ก็ทรงสร้างเกี่ยวกับนำพืช อย่างเช่นปาล์มมาทำเป็นน้ำมันเพื่อให้ประชาชนหรือว่าเกษตรกรเนี่ยได้ใช้เพื่อลดต้นทุนเกี่ยวกับค่าน้ำมันแพงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือเรื่องของบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่นะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอโครงการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือว่าในหลวงของเรานะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ครูพิมพ์จะให้เด็กๆได้ดู เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องตั้งใจดูด้วยนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์จะมาสรุปเนื้อหาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ฉันจะพาทุกคนเดินทางผจญภัยไปพบกับมรดกของแผ่นดิน จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ปราชญ์แห่งแผ่นดิน ผู้มีดวงตาที่แสนวิเศษ มองเห็นปัญหาต่างๆอย่างลึกซึ้ง และมอบวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้น ไว้ให้พวกเรา อยากรู้แล้วใช่ไหมะตามฉันมาเลย
เจ๊กเจ๊กแย่แล้วฝนตกหนักอย่างนี้น้ำท่วมแน่ๆเลย เจ๊ก ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แก้มลิง
แล้วไงอ่ะ
โครงการแก้มลิงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยบริหารจัดการน้ำในฤดูน้ำหลากป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตใกล้ชายฝั่งทะเล เจ๊กเจ๊ก เวลาที่ฉันจะกินอาหารฉันจะเอามาเก็บไว้ที่แก้มก่อนแล้วค่อยๆเคี้ยวกลืนโครงการนี้ถึงชื่อว่าแก้มลิง เจ๊กเจ๊กวิธีการคือระบายน้ำจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลลงทะเลไม่ทันไปเก็บในแก้มลิงหรือบ่อพักน้ำรอจนระดับน้ำทะเลลดลงแล้วค่อยระบายน้ำจากบ่อพักน้ำลงทะเลทำให้น้ำไม่ท่วม <laughs> ลิงอย่างฉันก็เป็นแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นะเนี่ยเจ๊กเจ๊ก
เอ๊ะ กลิ่นอะไรตุตุ
น้ำเน่า
น้ำเน่า ต้องไปตามคุณกังหันน้ำชัยพัฒนามาช่วยแล้ว การจะเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีได้ก็คือ เราต้องเติมออกซิเจนหรือ O2 ลงไปในน้ำ เพราะออกซิเจนคืออากาศบริสุทธิ์ ถ้ามีออกซิเจนมากขึ้น น้ำเสียก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำดีได้ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียตามแหล่งน้ำ โดยใช้กังหันที่มีโครงเป็นรูปเหลี่ยมบนทุ่นลอย และมีซองตักวิทน้ำซึ่งเจาะเป็นรูพรุน ใช้หลักการวิทน้ำขึ้นไปสาดกระจายให้เป็นฝอยในฟองอากาศทำให้ออกซิเจนในอากาศละลายเข้ามาในน้ำได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่น้ำถูกตักขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้ว น้ำเสีย เพราะไม่มีออกซิเจน เปลี่ยนเป็นน้ำดี เพราะมีออกซิเจน
ที่นี่ไม่มีฝนตกมานานแล้ว
ดูสิ ไม่มีเมฆสักก้อน โอ้ย จะมาหิวน้ำลายไหลหยดแหมะบนหัวฉันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ฉันเปล่า
ฝน
ฝนจริงๆด้วยชัยโย
มาได้ยังไงอะมาจากไหน
นั่นเครื่องบินโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่ 9 แน่ๆ การสร้างฝนหลวงเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้เหมาะสมกับการเกิดเมฆฝน มี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรก ใช้สารเคมีที่ปลอดภัย กระตุ้นมวลอากาศให้เกิดความชื้น แล้วรวมตัวกันเป็นเมฆฝน ขั้นตอนที่ 2 โปรยสารเคมีบนกลุ่มก้อนเมฆให้อ้วนขึ้น จนมีเม็ดน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างใน และขั้นตอนสุดท้าย ใช้เครื่องบินบินเข้าไปในกลุ่มเมฆฝน ให้ฝนตกลงในพื้นที่ที่เป็นเป้าหมาย
ฝนหลวงนี่สุดยอดไปเลย
ลองชิมดูสิ สด กรอบ หวาน
ทำไมบนดอยนี้ถึงปลูกผักผลไม้ได้หลายชนิดอย่างนี้ล่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย
50 กว่าปีที่แล้ว ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาบนดอย มีพระราชประสงค์ให้ชาวไทยภูเขา ปลูกพืชที่เป็นประโยชน์และเกิดรายได้ จึงทรงจัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขา แต่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่า โครงการหลวง สนับสนุนให้ปลูกพืชเมืองหนาว เช่น พีช บ๊วย ท้อ สตรอเบอรี่ ต่อมาในหลวงทรงจัดตั้งสหกรณ์ชาวเขา และโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป เพื่อรับซื้อผลผลิตจากชุมชนไปแปรรูป และออกขายในชื่อ ดอยคำ
อ๋อ ฉันเคยกิน ฉันเคยกิน น้ำมะเขือเทศอร่อยมาก กินแล้วแก้มแดง
ทุกวันนี้ ดอยคำก็ยังเป็นธุรกิจเพื่อสังคม รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรม
ในหลวงเสด็จไปทั่วประเทศไทย เพื่อช่วยให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆเลยนะ
เธอมาเที่ยวไกลอย่างนี้คิดถึงบ้านไหม บางทีฉันก็คิดถึงบ้านนะ
บ้านแม่วัวอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
ฉันเป็นวัวมาจากเดนมาร์ก
ฮ่าแล้วพูดไทยได้ยังไงเนี่ย
ครอบครัวฉันมาอยู่ไทยนานแล้ว มาตั้งแต่สมัยคุณยาย 60 ปีก่อน ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปประเทศเดนมาร์ก ทรงสนใจกิจการการเลี้ยงโคนมของชาวเดนมาร์ก เห็นว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมจะช่วยให้ชาวไทยมีอาหารที่มีคุณค่า เกษตรกรได้มีอาชีพที่มั่นคงและเป็นหลักแหล่ง ต่อมาจึงได้เปิดฟาร์มโคนม และศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการที่มวกเหล็กนี่เอง ผลิตภัณฑ์นมของไทยเดนมาร์กผลิตจากน้ำนมจากแม่วัวพันธุ์ดี สนองพระราชดำริสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนมเพื่อเด็กไทยสุขภาพดี
โครงการเดียวได้ประโยชน์ทั้งเรื่องอาชีพของผู้ใหญ่และสุขภาพของเด็ก เป็นอีกหนึ่งมรดกชิ้นสำคัญของในหลวงเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่ผลิตนมให้ฉันกินนะแม่วัว บ๊ายบาย โครงการเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มอบเอาไว้ให้เป็นมรดกของพวกเราทุกคน ยังมีอีกมากมายนัก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแยกตามภาครวมทั้งสิ้น 4,741 โครงการ ประเภทโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของมรดกของแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มอบเอาไว้ให้พวกเราสามารถไปติดตามกันได้เลย ไว้โอกาสหน้าฉันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันอีก ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องของพระราชกรณียกิจหรือว่าโครงการต่างๆในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะซึ่งครูพิมพ์สรุปมาให้เด็กๆได้ดูกันมีทั้งหมดอยู่5โครงการใช่ไหมคะโครงการที่1ก็คือโครงการฝนหลวงโครงการที่2ก็คือโครงการแก้มลิงโครงการที่3กังหันน้ำชัยพัฒนาโครงการที่4โครงการหลวงและโครงการที่5โครงการฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูโครงการที่ 1 กันก่อน โครงการที่ 1 ก็คือโครงการฝนหลวง โครงการฝนหลวงเกิดจากพระราชดำริส่วนพระองค์ ซึ่งเป็นความคิดส่วนพระองค์เองที่เป็นคนก่อตั้งขึ้นนะคะ โดยการที่เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อน ความทุกข์ยากของราษฎรและเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคและก็การเกษตรนั่นเองค่ะ โดยการทำฝนเทียมขึ้นมานะคะ พระองค์ท่านมีกรรมวิธีในการเหนี่ยวนำน้ำเนี่ยจากท้องฟ้า โดยการที่นำเครื่องบินบรรจุสารเคมีขึ้นไปโปรยในท้องฟ้านั่นเองค่ะ โดยการที่ให้ความชื้นของเมฆและสภาพทิศทางลม ประกอบกับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนก็คือเมื่อความร้อนชื้นเนี่ยปะทะกับความเย็น มีการกลั่นตัวขึ้นมาก็จะทำให้เกิดฝนตกลงมานั่นเองค่ะ โดยครูพีมีภาพประกอบให้ดูนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าฝนหลวงเม็ดแรกของโลกก็คือตกลงที่บริเวณเขาตะกู อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเครื่องบินที่ลำเลียงสารเคมีขึ้นไปนั่นเองค่ะ แล้วก็โปรยสารเคมีออกมาแบบนี้ เมื่อสารเคมีโปรยออกมาปุ๊บ ก็จะไปก่อตัวในก้อนเมฆทำปฏิกิริยาแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนในที่สุดนั่นเองค่ะ มาดูโครงการต่อไปกันบ้างนะคะ โครงการต่อไปก็คือโครงการแก้มลิง โครงการแก้มลิงก็คือเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม โดยใช้หลักการทางธรรมชาติคือกักน้ำฝนเอาไว้เพื่อรอระยะเวลาระบายออกนั่นเองค่ะ โดยแนวคิดนี้นะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงพระราชดำรัสถึงลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มนั่นเองค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่ลิงเนี่ยอมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มเนี่ยก็จะได้ทีละมากๆใช่ไหมคะ โดยที่ท่านบอกว่า ลิงโดยทั่วไปถ้าเราส่งกล้วยให้ ลิงจะรีบปอกเปลือก เอาเข้าปากเคี้ยว แล้วนำเข้าไปเก็บไว้ที่แก้มก่อน ลิงจะทำแบบนั้นจนกล้วยหมดหวี หรือเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นจะค่อยๆนำออกมา แล้วเคี้ยวและกลืนลงไปในภายหลัง ซึ่งโครงการนี้นะคะ ท่านก็ทรงเล็งเห็นในลักษณะของสิ่งแวดล้อมต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวครูพิมพ์มีรูปภาพประกอบให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็คือโครงการแก้มลิง ก็คือแก้มลิงคืออันไหนก็คือตรงนี้นั่นเอง 2 อันนี้นะคะ ก็คือลักษณะของแก้มลิง โดยการที่กักเก็บน้ำไว้ให้ได้เยอะที่สุด น้ำนี้ก็มาจากการที่ฝนตกลงมาจากท้องฟ้านั่นเอง ถ้าหากไม่มีการกักเก็บน้ำแบบนี้ 1 เราก็จะไม่มีน้ำใช้ในยามหน้าแล้งนั่นเอง 2 ถ้าหากฝนตกลงมามากๆ ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมในที่สุดนั่นเองค่ะ โครงการที่3นะคะก็คือโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนานั่นเองค่ะ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นโครงการที่ใช้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนทุกข์ยากที่เกิดจากสภาพน้ำเสียในหลายๆพื้นที่นั่นเองค่ะ ทั้งในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและต่างจังหวัดนะคะ ท่านเนี่ยทรงพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียนั่นเองค่ะ โดยการใช้เครื่องกลในการเติมอากาศ โดยพระราชทานรูปแบบสิ่งประดิษฐ์ที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูงในการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเรารู้จักกันดีในชื่อของกังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ โดยมีรูปภาพประกอบดังนี้นะคะ นี่คือรูปภาพของกังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ ก็คือเป็นการที่ปั่นเอาอากาศออกซิเจน เข้าไปสู่ในน้ำก็ทำให้น้ำเนี่ยมีสภาพที่ดีขึ้นไม่เกิดการเน่าเสียแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะ โครงการที่ 4 ก็คือโครงการหลวงหรือว่าโครงการหลวงดอยคำนั่นเอง ซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เองค่ะ ซึ่งโครงการหลวงเป็นโครงการที่พระองค์ก็ทรงคิดค้นขึ้นอีกอันนึง แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะก็คือหลังจากที่พระองค์เนี่ยทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรชีวิตของชาวเขาที่หมู่บ้านดอยปุยนั่นเองใกล้กับพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะคะ ซึ่งพระตำหนักนี้ก็คือที่ประทับของพระองค์ท่านทุกครั้งที่ท่านมาเยี่ยมเยียนหรือว่าเสด็จมาที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ โดยท่านบอกว่าในพื้นที่นี้ชาวเขานิยมปลูกฝิ่นขายกันจำนวนมาก ด้วยความที่ฝิ่นเป็นพืชที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อชาวเขาปลูกก็จะถูกจับกุมกันไปในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านนะคะก็ทรงเห็นว่ารายได้ของชาวเขาส่วนมากเนี่ยมาจากการที่ปลูกพืชชนิดอื่นขายด้วยหรือเปล่า โดยการที่ท่านทรงทราบว่าชาวเขาเนี่ยมีการเก็บท้อขาย แต่ด้วยความที่เก็บท้อขายหรือว่าลูกพีชขายเนี่ยรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพนั่นเอง ก็เลยมีการจัดตั้งโครงการหลวงขึ้นมา แล้วก็แนะนำให้ชาวเขาปลูกพืชเมืองหนาว พืชเมืองหนาวก็คือยกตัวอย่างเช่น มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ องุ่น พืชต่างๆที่สามารถเติบโตได้ในฤดูหนาวหรือว่าที่อากาศเย็นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพวกนี้นะคะ ซึ่งการทำเกษตรของโครงการหลวงก็คือเป็นการปลูกผักแบบนาขั้นบันไดนั่นเองค่ะ เพราะว่าในพื้นที่ดอยมีลักษณะเป็นเนินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าปลูกเป็นพื้นที่เรียบๆก็จะไม่สามารถปลูกได้ ก็เลยมีการจัดตั้งแล้วก็ปลูกผัก หรือว่าปลูกพืชเป็นนาขั้นบันไดนั่นเองค่ะ มาดูโครงการต่อไปนะคะ โครงการที่ 5 โครงการสุดท้ายในคลิปวิดีโอนะคะ ก็คือโครงการฟาร์มโคนม ซึ่งฟาร์มโคนมเนี่ยได้แนวความคิดมาจากที่พระองค์ท่านทั้งสอง ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน่ะทรงเสด็จประพาสเที่ยวที่ยุโรปประเทศเดนมาร์กนะคะ ทรงเห็นและก็ทรงมีความสนพระทัยเกี่ยวกับการก่อตั้งหรือกิจการเลี้ยงโคนมของชาวเดนมาร์กนั่นเอง เมื่อทรงเล็งเห็นว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สามารถหล่อเลี้ยงประชาชนได้และจะช่วยให้คนไทยเนี่ยได้บริโภคอาหารที่มีคุณค่าอย่างเช่นนมนั่นเอง ทั้งยังช่วยให้เกษตรกรไทยของเราเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคง เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ต้องไปบุกรุกทำไร่ทำนาหรือว่า บุกรุกพื้นที่ป่าไม้นั่นเอง ก็เลยเกิดโครงการ แล้วก็ร่วมมือกับทางประเทศเดนมาร์กนะคะ ในการก่อตั้งฟาร์มโคนมขึ้นมา ซึ่งฟาร์มโคนมแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะ อันนี้นั่นเองก็คือยี่ห้อ วัวแดงหรือว่าไทยเดนมาร์กนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันบ้างเกี่ยวกับโครงการสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกันบ้างนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะครูพิมพ์ก็นำมาทั้งหมดอยู่ 3 โครงการก็คือโครงการที่ 1 ก็คือโครงการศูนย์ศิลปาชีพ โครงการที่ 2 ก็คือโครงการเกี่ยวกับป่า และโครงการที่ 3 ก็คือโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ซึ่งโครงการศิลปาชีพนะคะของท่านก็มีการก่อตั้งขึ้นเยอะมากๆในหลายๆพื้นที่ ซึ่งครูพิมพ์จะยกตัวอย่างมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นผ้าไหม ซึ่งผ้าไหมน่ะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นผ้าไหมไทยนั่นเอง ด้วยความที่ พระองค์ท่านเนี่ยทรงชื่นชอบเกี่ยวกับผ้าไหมอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็เลยทรงเห็นว่าจะช่วยเหลือประชาชนเพื่อที่จะทำให้ประชาชนพวกนี้มีรายได้ที่ดีขึ้นนั่นเอง โดยการที่เห็นว่าผ้าไหมมีความงดงาม ก็เลยพระราชทานเงินลงทุนแก่กลุ่มสมาชิกดังกล่าว แล้วก็ก่อตั้งสมาชิกส่งเสริมศิลปาชีพขึ้นมานั่นเองค่ะ รูปภาพประกอบนะคะ อันนี้ก็คือตอนที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ไปเยี่ยมเยียนประชาชน แล้วก็ทรงถามปัญหาสารทุกข์สุขดิบของประชาชนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นการทำผ้าไหมขึ้นมาโดยการใช้ลักษณะการทอมือเองนะคะ แล้วก็นำไปแปรรูปต่างๆ เพื่อให้เป็นการสร้างรายได้ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะต่อไปคือศิลปาชีพที่เกี่ยวกับหัตถกรรม หัตถกรรมก็คือเกี่ยวกับการจักสานหรือว่าการประดิษฐ์ต่างๆ ซึ่งที่นี้นะคะก็คือศูนย์ศิลปาชีพบางไทรหรือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ฝึกอาชีพเกี่ยวกับศิลปะหัตถกรรมต่างๆ เช่นการประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากเส้นใยจากพืช การแกะสลัก การจักสาน และก็การทำตุ๊กตา การทำดอกไม้ประดิษฐ์ การทำเครื่องเรือน การทอผ้า ผลิตภัณฑ์จากผ้า การย้อมสี ช่างเชื่อม และก็เครื่องเคลือบดินเผานะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ถูกจัดจำหน่ายที่ร้านจิรดาในแต่ละสาขาทั่วประเทศไทยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการแกะสลักจากไม้ การทำหัวโขนต่างๆ แล้วก็การจักสานด้วยนะคะเด็กๆ มาดูโครงการต่อไปกันบ้าง ซึ่งโครงการต่อไปก็คืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันเลย ก็คือโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เป็นโครงการที่อนุรักษ์เกี่ยวกับพันไม้หรือเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้นั่นเองค่ะ โดยการที่ส่งเสริมการเกษตรต่างๆ แล้วก็มอบโอกาสให้กับชาวเขาพวกนี้ให้มีรายได้เสริม จากการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงทำเกี่ยวกับโครงการหลวงที่ปลูกผักใช่ไหมคะ แล้วก็ โครงการของพระราชินีก็มีการแปรรูปในรูปแบบต่างๆบ้างนะคะ ก็คืออย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นการทำกาแฟ ชาเมี่ยง แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือรูปภาพประกอบนะคะ ก็คือโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ก็คือมีการส่งเสริมการทำเกษตรต่างๆให้กับชาวเขานะคะ ก็มาถึงในช่วงท้ายคลิปกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและก็โครงการต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ครูพิมพ์ก็อยากจะเสริมสร้างแล้วก็แต่งแต้มความรู้นี้ให้กับเด็กๆนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย